สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำกับข้าวใส่บาตรกันนะคะ เราจะแกงเลียง ผักรวมนะคะ ใส่กุ้งค่ะ เรามาดูส่วนประกอบกันนะคะ ส่วนประกอบของเรา เยอะมากค่ะ ต้องใช้เวลาเตรียม อันนี้เราจะมีพริกแกงนะคะพริกแกงเราจะเอาทุกอย่างตำรวมกันตรงนี้นะคะพริกแกงก็จะมี พริกไทยเม็ดพริกขี้หนู กระชายหอมแดงซุปก้อนแล้วก็กะปินะคะตัวนี้เราจะตำรวมกันได้เลยค่ะ เราก็จะมีลูกโดดด้วย มีแครอท มีข้าวโพดอ่อน มีฟักทอง มีเห็ด ฟางเห็ดนางฟ้า แล้วก็มีบวบ มีใบแมงลัก มีชะอมนะคะ ต่อไปเรามา ปรุงกันดีกว่าเราตั้งน้ำให้เดือดแล้วนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วเรียบร้อย เราก็จะเอาพริกแกงที่เรา ตำรวมกันมาแล้วนี่ลงไปเลยค่ะ ลงไปเลยนะคะ คนสักนิดนึง ต่อไปเราก็จะใส่ แครอทเลยนะคะ ใส่แครอท ใส่ ข้าวโพดอ่อนนะคะ ใส่ข้าวโพดอ่อน ใส่ ฟักทองไปเลยค่ะ ฟักทองใส่ให้หมดเลย ใส่เห็ด นางฟ้าไปเลยค่ะ ต่อไปใส่เห็ดฟางไปเลยนะคะ เรียบร้อย หม้อจะเล็กสักนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ยุบลงไป รอให้น้ำเดือด เร่งไฟเลยนะคะ รอให้น้ำเดือด เดี๋ยวเราก็จะใส่บวบเข้าไป อันนี้ลูกโดดค่ะใส่เข้าไปได้เลยสำหรับคนชอบเผ็ดนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่บวบไปเลยนะคะ เราจะรอให้ เห็ดสุก เห็ดฟักทอง แครอท บวบสุกแล้ว เราก็จะใส่ ชะอมนะคะ ใส่ชะอมตามด้วย ใบแมงลักนะคะ จากนั้นเราก็จะ ชิมรส อาจจะเติม น้ำปลาสักเล็กน้อยนะคะ เราก็จะได้เมนูเพื่อสุขภาพ ใส่บาตร อาหารของเรา น่าทานไหมคะ เราจะปิดฝาสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรา ใส่ผักสองอย่างเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เตรียมอาหารเตรียมทุกอย่างใส่บาตรกันนะคะวันนี้ไป ทำบุญด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไป เตรียมอาหารอย่างอื่น ใส่บาตร สวัสดีค่ะ เรามาดูแกงเลียงของเราวันนี้ก็ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะช้อนฟองออกนะคะ ช้อนฟองออก น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งนะคะ แกงเลียงผักรวม กุ้งสด เราจะใส่กุ้งกันนะคะ ใส่ไปเลย กุ้งนี่ใส่แป๊บเดียวก็จะสุกแล้วนะคะ หลังจากเราใส่กุ้งแล้ว ใส่ชะอมไปเลยค่ะ ชะอมเราใส่ไปเลยนะคะ ใส่ชะอม จากนั้นเราก็ใส่ ใบแมงลักเลยค่ะ ใบแมงลักเยอะๆหอมๆ เต็มหม้อเลยนะคะ ฟักทองเราก็จะสุกแล้ว ปิดฝา รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งก็ยกลงได้ แล้วก็เตรียม ตักใส่ถุงจัด ถุง โอเค สวัสดีค่ะ